Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Blue Power เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าเป็นสี two-tone สีเทาเข้มค่ะ ตกแต่งด้วยล้อแม็กตัวนี้มาพร้อมกับยางใหม่ค่ะ และได้บันไดจากศูนย์แข็งแรงทนทาน และรุ่นนี้นะคะยังเป็นรุ่นของ Isuzu หกสิบ ปีเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu ด้วยค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแยกนะคะ แล้วก็สามารถเปิดปิดนะคะ ฝาท้ายสะดวกสบายและก็อเนกประสงค์ และที่สำคัญรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu ด้วยค่ะสำหรับรุ่น Isuzu MU-X ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ สีนะคะจะเป็นสี two-tone นะคะ ข้างบนจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีเทาเข้ม ให้ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ค่ะ รถ Isuzu MU-X เป็นรถที่น่าใช้มาก เพราะว่าเป็นรถครอบครัวกว้างนั่งสบายและที่สำคัญไปกันได้หลายๆคน และตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เน้นความประหยัดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นขับสองนะคะ ไม่ต้องแบกชุด โฟร์ wheel ให้เมื่อย ไม่ว่าลูกค้าจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือไปไหนนะคะ ใช้ Isuzu MU-X เต๋าบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังเบาะหลังกว้างนั่งสบายแถมพับเบาะเก็บได้เลยค่ะ และข้างหลังยังเก็บของได้เยอะโดยการพับเบาะนอนลง และไม่ต้องห่วงเลยว่ารถจะร้อนเพราะเรามีแอร์ราวทุกจุดนะคะ ทั้งหมดทั้งสามตอนนะคะ และเดี๋ยวต่อพาไปดูข้างหน้ากันว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านที่สวยที่สุดแค่ไหน เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เป็นรถที่น่าใช้มากสำหรับคนไทยที่เน้นความประหยัดสำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องตัวเดียวกันกับ Isuzu D-Max หลายๆรุ่นนะคะ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ไม่ใช่แค่เครื่องประหยัดอย่างเดียวนะคะ ยังดูแลรักษาง่ายด้วย คันนี้ Isuzu MU-X ปี สองพันสิบเจ็ด ในราคาเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์อยากซื้อรถครอบครัว ลูกเต๋าแนะนำคันนี้เลยค่ะ ใครสนใจรถยนต์มือสองหรือสนใจรถครอบครัวคันนี้นะคะ Isuzu MU-X รุ่นเฉลิมฉลองครบ หกสิบ ปี ปี สองพันสิบเจ็ด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งห้าห้า ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ติดต่อลูกเต๋าค่ะ